เติม UC คิดถึง Gas Top Up ถูกคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอน ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ ไลน์ อย่าลืมแอดด้วยนะคะ Gas Top Up ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นด้วยนะ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็ได้มีการ รี อาร์ พี ในเดือนที่สองของ ซี หนึ่ง เอส หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า อาร์ พี ในเดือนที่สองเนี่ยมีอะไรน่าสนใจไหม อาร์ พี ที่หนึ่งนะคะ เป็นในทางด้านชุดปิดทะเลปล้นฮะ ชุดอะไรนะ แล้วก็มีในทางด้านของสกินปืนยูซี่นะคะ อาร์ พี ที่ห้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนหัวของชุด อาร์ พี ที่หนึ่งนะคะ สกินกระเป๋า กระเป๋าสะพาย Lapis Barrier ชื่อก็อ่านยากอีกแล้ว อาร์ พี ที่สิบสามนะคะ สายฟรีสกินร่ม ดูดีอยู่นะ มีท่าเต้นด้วย อุ้ยท่าเต้นน่าสนใจมาก อาร์ พี ที่สิบห้านะคะ สายฟรีนะ ระดับที่ยี่สิบนะคะ สกินเครื่องบิน เฮ้ย เดี๋ยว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  อันนี้มันเป็นชุด สกินชุดเดียวกันกับที่ไปแลกแต้มกับการแข่งของหน่วยเลยนะคะ แต่กระโปรงกับถุงเท้านี่คนละสีกัน แต่เป็นชุดเดียวกันเลย มั่นใจ เดี๋ยวเอาให้ดู เป็นระดับที่ยี่สิบห้านะคะ สายฟรี สวยมาก ชอบชอบ งอ ระดับสามสิบนะคะ ถ้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้โห ลีลา แล้วก็มีในทางด้านของสกินระเบิดด้วยนะคะ ไม่มีคีฟีดนะ ระดับที่สามสิบห้านะคะ สกินปืน คิว บี ซี สี่สิบ สกิน เอ็ม สองสี่ นะ แล้วก็ อาร์ พี ที่ห้าสิบนะคะ ชุดกับหมวก เออ ก็โอเคอยู่นะ มันคล้ายๆกับชุดกล่องพรีเมียมล่าสุดนะคะ คล้ายๆไหมแต่คนละสี เป็นชุดแรแดงนะคะ สะบัดปิ้ว โอเคอยู่ แต่หัวมันไม่ค่อยสวย การอัปเกรดนะคะ ก็มีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบ สามร้อยหกสิบ คือแบบเปิดธรรมดานะคะ เปิดธรรมดานี่หมายถึงว่าเปิดเริ่มต้นจาก อาร์ พี ที่หนึ่ง แต่สำหรับ เก้าร้อยหกสิบ ยู ซี เนี่ย เมื่อเปิดนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะ มันมีส่วนลดนะคะ หักไป หกสิบ ยู ซี กดเปิด <coughs> มันก็จะพุ่งไป อาร์ พี สิบสาม เลยนะคะ เราก็มาเลือกในส่วนของ ยู ซี นะ อืม ผจญภัยมาอีกแล้ว ผจญภัยก็จะเปลี่ยนเซตนะคะ เป็นชุดชมพูนะคะ ไม่ใช่ชุดแตรแดงนะ ถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถมาสุ่มตรงสำรวจสถานีและรวบรวม supply ได้ อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะคะ รวบรวมของ ชุดเก่านะจากซีซั่น เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็ สิบสี่ นะ มีรถอันนี้ด้วยว่ะ รถที่โกง โอเค ตอนนี้HUKEEอยู่ อาร์ พี ที่ สิบสาม นะคะ มันก็จะมี แพ็กกิจกรรม อาร์ พี เหมือนเดิมเลยทุกคน ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามได้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวHUKEEเนี่ยจะเปิดแค่ ถ้าสามแพ็คมันก็ไปถึงประมาณ เดี๋ยวขอเริ่ม สามแพ็คก่อนนะคะ แพ็คละ หนึ่งพัน ยู ซี นะ ระดับที่ สี่สิบสาม แล้วนะ เดี๋ยวนี้ภารกิจมันทำยากมาก ใครว่ามันยากไหม ซีซั่นที่แล้วHUKEEทำไปแค่ ได้รับ ยู ซี คืนมา สามพัน เองอะ อีก หนึ่งพัน ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำภารกิจไม่เสร็จ มันทำยากจริงเว้ย ถ้าหากว่าใครซื้อเซตแบบ เก้าร้อย ยู ซี เนี่ย ก็จะมี ของรางวัลให้นะคะ ตามนี้เลยนะ มีในส่วนของกรอบนะคะ กรอบรูป แล้วก็มีท่าเลือก emotion ให้เลือกได้หนึ่งท่านะ ในการเลือกนะคะ เราก็ทำการเลือกอันที่เราต้องการแล้วก็กดไปนะคะ กดค้างนะ แล้วกดลากนะคะ มาทางช่องขวา emotion ที่เลือกแล้ว มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กดรับนะคะ เราก็จะได้ท่า emotion แล้ว สำหรับใครที่มีท่าหมดแล้วนะคะ ก็อดนะคะ ก็จะได้เป็นในทางด้านของคูปองกล่องคลาสสิกเลยนะ เนี่ย <laughs> หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อยู่ อาร์ พี ที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะ เอายังไงดีเนี่ย จะเปิดกล่องหรือว่าเปิดเลย ถ้าหากว่าใครคิดว่าไม่สามารถทำภารกิจให้ครบได้เพื่อแลกกับ หนึ่งพัน ยู ซี นะคะ ก็สามารถกดซื้อแบบเสีย ยู ซี เลยตรงๆนะคะ ของพี่อยู่ที่มันเหลืออีก เจ็ด ระดับนะคะ ก็เสียเพิ่มอีก หกร้อยสิบห้า ยู ซี อันนี้ก็จากประสบการณ์ของเดือนที่แล้วนะคะ ที่HUKEEทำภารกิจไม่ทัน ของรอบแล้วเนี่ยซื้อไปสี่กล่องเว้ย แล้วทำไปได้แค่สามกล่องเท่านั้นก็คือได้ ยู ซี คืนมาแค่ สามพัน นะคะ ก็เสียดายมากๆเลยนะ รอบนี้ก็เลยทำการซื้อแค่สามกล่องเท่านั้นนะคะ อุ้ยสกิน เอ็ม สองสี่ สวยมากคนทรงแบบว่าคล้ายๆกับสกินอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยเลย เออ เท่ดีว่ะ โอเคอยู่นะ แต่โดยส่วนตัวชอบชุดนี้มากกว่านะคะ ชุดฟรีนะ อันนี้เป็นชุด อาร์ พี ที่หนึ่งนะ เอ้ย เท่อยู่ ดูดิ ชุดมันเข้ารูปมากเลยอะ แล้วมันดูตัวเล็กด้วยนะ เออ เจ๋งเจ๋ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้าง ก็สามารถกดเข้ามาดูในเกมได้นะคะ ตอนนี้ แล้วก็อีกอย่างนะคะ อย่าลืม อาร์ พี ที นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้โดยการแค่กดร่วมเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือว่าไปร่วมทีมกับเพื่อนๆของเราหรือว่าผู้เล่นอื่นนะคะ ก็สามารถรับของรางวัลต่างๆที่เขาให้ได้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถพูดคุยกันได้ ใครที่ข้อสงสัยหรือว่าข้องใจอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้พี่HUKEEขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วงนี้พี่HUKEEสตรีมเกม SausageMan นะคะ ที่เพจนะ ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ฝากด้วยนะ ใครเหงาๆไปพูดคุยกันได้เสมอนะคะ บ๊ายบาย